ครับธรรมะสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านหมอใหญ่นะหรือบ้านลุงใหญ่ ตำบลบางจากนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็พามาดูผู้ป่วยที่เป็น เอ็นทับกระดูกนะครับ หรือบางคนก็เรียก หมอนกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับ โรคนี้นี่ถ้าใครเป็นแล้วเนี่ยโคตรจะทรมานนะครับอาตมาภาพก็เพิ่งเป็นมาแล้วก็รักษากับหมอใหญ่เพิ่งหายไปนะครับ มันเจ็บจากสันหลังลงล่างเลยนะครับ แล้วนี่ก็มาดูขั้นตอนการรักษา ในส่วนของตัวเองตอนป่วยก็ไม่ได้ถ่ายไว้ก็มาถ่ายของคนอื่นนะครับ ขออนุญาตแล้วในการถ่ายนะครับ ก็หมอใหญ่นะครับก็จะกดไล่ไปอย่างเงี้ยครับ บางคนก็ถามว่าทำไมไม่ใช้วิธีการบีบถึงใช้วิธีใช้ค้อนตอก ในการใช้การบีบเนี่ยมันจะต้องใช้นิ้วกด จะทำให้คนไข้เนี่ยเจ็บนะครับ แล้วก็เกิดอาการอักเสบได้มากกว่า ทีนี้เนี่ยหมอใหญ่เนี่ยลุงใหญ่นะครับ หรือหมอใหญ่เนี่ยแกรักษาคนป่วยมาเป็นระยะเวลานี่สามสิบแปดปี แล้วในจำใน สมุดจดบันทึกเนี่ย นะที่เซ็นไว้ว่ามีใครมารักษาบ้างเนี่ยนะครับ มีประมาณแสนกว่าคน ทีนี้จากประสบการณ์ของหมอใหญ่หรือลุงใหญ่นะครับ แกก็เลยคิดค้นค้อนนะครับ ที่หัวเนี่ยเป็นยาง อันนี้ทำด้วยตนเองนะครับ แล้วคนพอมันรู้จุดเนี่ยนะคนเมื่อรู้จุดเนี่ยมันง่ายต่อการที่จะทำการรักษา แกก็เลยดัดแปลงเมื่อก่อนก็คือใช้วิธีการบีบอะครับ เมื่อก่อนบีบเนี่ยก็บีบมาประมาณ สามสิบ กว่าปี นะครับ บีบดึงเนี่ยสามสิบ กว่าปี ทีนี้ ช่วงหลังมา สิบ ปีหลังก็มาดัดแปลงก็ใช้ค้อนตอก แต่เป็นค้อนยางที่แกทำขึ้นมาเอง นะครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยผู้ป่วยจะไม่เจ็บเยอะ แล้วก็ อาการอักเสบก็แทบจะไม่มีนะครับ ทีนี้บางคนบางท่านว่าไอ้หมอนหมอนกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า เจ็บสันหลังเนี่ยนะบางคนก็สงสัยว่ามันเจ็บเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า มันไปกดทับนะครับ กระดูกเนี่ยมันไปกดทับเส้นประสาท หรือบางทีมีกล้ามเนื้อมันไปกดทับเอาเส้นประสาท แล้วปล่อยไว้นานๆเนี่ย เอ็นบ้างกระดูกบ้างมันก็ยึดเกิดผังผืดมันก็จะเกิดอาการเจ็บนะครับ ทีเนี้ยนี่คือวิธีการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกนะครับ แพทย์ทางเลือก ทีนี้ใครมารักษากับลุงใหญ่ไม่ต้องกลัวว่า ไม่มีใบประกอบโรคอะไรต่างๆนานา ลุงใหญ่มีครบหมดนะครับ ออกโดยเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นะถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็รักษาผู้ป่วยมาแล้วไม่ต่ำกว่าแสนกว่าคน เป็นระยะเวลา สามสิบแปด ปี แล้วก็ลุงใหญ่เองเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์เอกของพ่อท่านจบนะครับ วัดบางจากหรือวัดธาราวดี ปัจจุบันก็ถือได้ว่าท่านเนี่ยเป็นศิษย์เอกที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อาตมาเนี่ยมาบ่อยมาก ทีเนี้ยที่มารอบนี้ได้ถ่ายวีดีโอ เพราะตัวเองก็เป็น กระดูกทับเส้นนะครับ หรือหมอนกระดูก นะครับ ทับเส้นประสาท ทีนี้ก็ ถ้าไปหาหมอที่อื่นไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้กินยาก่อน นะแล้วก็มีการฉีดยาแล้วก็บำบัดต่างๆนานา มันก็นาน เราก็เลยเลือกที่จะรักษากับแพทย์ทางเลือกนะครับเมื่อกี้ด้านหน้าเนี่ยก็คือหน้าบ้านหมอใหญ่นะครับที่เราเห็นเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดูนิดนึง นะแล้วก็ลุงใหญ่ก็จะบอกนะครับว่าเนี่ยต้องเคาะตรงนี้นะตรงนี้นะแกก็ ชี้ให้ดูนะครับจากประสบการณ์ถึงสามสิบแปดปีในการรักษาผู้ป่วยมาแสนกว่าคนของแกนะครับเมื่อก่อนแกก็เคยไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็กลับมาที่ไทยแล้วก็ หลวงปู่นะครับพอท่านจบท่านถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้นะครับ ก็ใช้เป็น ในการช่วยเหลือผู้คนนะครับ ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าในการรักษาเนี่ยรักษายังไงถ้าในกรณีที่แบบแขนหักขาหักมาเนี่ยหมอใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่ารักษาได้นะครับทีนี้เนี่ย ผู้ป่วยก็จะต้องให้เองนะครับให้เองตามกำลังที่จะให้ได้แต่ถ้าในกรณีบีบหรือ นวดเพื่อบำบัดเนี่ยนะครับก็ครั้งละสี่ร้อยบาทนะครับแต่ถ้าในกรณีของต่อกระดูกกระดูกหักมาเนี่ยแล้วแต่จะให้นะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์เขาก็จะสั่งว่า เรียกร้องไม่ได้ในส่วนนั้นนะครับแล้วก็แกก็ทำน้ำมันด้วยนะครับก็ต้องใช้ค่าใช้จ่าย คนที่ให้ก็ต้องดูความเหมาะสมในการให้ด้วยนะครับไปโรงพยาบาลนี่กระดูกหักแขนหักนี่เป็นหมื่นนะ แต่ว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ย ไม่สามารถที่จะเรียกได้ นะในส่วนของการต่อกระดูกเนี่ยครับแกให้ดูค้อน ค้อนเมื่อก่อนที่ใช้จะเป็นค้อนไม้นะครับค้อนไม้มันก็กลัวว่าคนไข้จะเจ็บก็ดัดแปลงใช้เป็นค้อนยางนะครับ เมื่อกี้ที่แกชูให้ดูนะครับ เนี่ยครับเคาะตั้งแต่ปลายเท้าแล้วก็ต้องเคาะเป็นจังหวะนะ เนี่ยแกก็จะแนะแนวว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงสันเนื้อน่องตรงเนี้ยมันจะเป็นสามแนวนะครับ แล้วก็ในการเคาะก็ต้องเคาะตรงอย่างเนี้ยครับเป็นสัน นะครับเป็นสัน เป็นสันแนวไม่เคาะสเปะสปะนะครับผู้ชำนาญการหมอใหญ่บอกอย่างนั้นนะครับ ส่วนอาตมาเนี่ยก็มาบีบมานวดมาเคาะก่อนโยมคนนี้นะครับไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆไอ้หมอนกระดูกทับเส้นถ้าใครเป็นเนาะ โคตรจะทรมานจะนั่งก็นั่งไม่ได้นะครับตอนไปหาหมอใหญ่หรือลุงใหญ่เนี่ยมานั่งในรถเนี่ย พลิกเท้าแล้วพลิกเท้าอีกนั่งไม่ได้นะครับลุกลิกลุกลิกมันนั่งไม่ได้มันเจ็บอะนะต้องนอนทีนี้ก็เข้าใจความรู้สึกเวลาคนที่เขาป่วยนะครับนี่คือขั้นตอนในการหลังจากเคาะเสร็จก็มาบีบนวดที่ท้องบีบเป็นทวนเข็มนาฬิกา นะครับก็จะบีบอย่างเงี้ยนะครับขับลมนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายหลายๆอย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยคนที่เป็นหมอนกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับหรือ เอ็นที่มันไปกดทับกล้ามเนื้อนะครับ เวลาเป็นขึ้นมาเนี่ยมันโคตรจะทรมาน นะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางทีมันจะกิน อันนี้เล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะ ตอนเป็นเนี่ย โอ้เจ็บมาก จะเดินก็เดินไม่ไม่ค่อยไหว นั่งในรถเบาะก็นุ่มก็ยังนั่งแบบไม่ได้ เจ็บทรมาน นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าทำไมคนที่เขาป่วย เป็นหมอนกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับ หรือกล้ามเนื้อกดทับเส้นประสาท ทำไมเขาจึงชอบนอนไม่ชอบเดิน เพราะถ้าเดินแล้วมันเจ็บ ทีเนี้ยถ้าไม่รักษาปล่อยไว้นานเนี่ย เส้นมันก็จะยึดนะครับ ไม่สามารถยืดหยุ่นได้ ก็กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตละทีเนี้ย นะ ถ้าเป็น น้อยๆ เป็นไม่หนักก็ อยากให้ได้รักษา มันทรมานจริงๆ เป็นมาแล้วด้วยตัวผู้พูดเนี่ยนะครับ หลังจาก ให้นั่งคว่ำนอนคว่ำเสร็จ อ่า ก็นอนหายแล้วก็เคาะต่อ นะครับ ลุงใหญ่ก็เคาะต่อไล่มาตั้งแต่ ปลายเท้านะครับ แล้วก็ตรงน่องนะครับ ตรง หน้าขา ตรงหลังหน้าขา แกก็กดให้ดูว่านี่ตรงเนี้ยนะต้องเคาะนะต้องเคาะอย่างนี้นะ แกก็แนะให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ ที่ที่ดีมากเลย คือบีบครั้งเดียวนี่คือรู้ผลเลยว่ามันเบาแล้วมันหายเจ็บอะนะ มันหายเจ็บสำหรับตัวอาตมานะ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าตัวเองเป็นเหมือนกัน ก็ ก็มาให้ดูแล้วแกก็จิ้มจิ้มด้านหลังเนี่ย แกก็บอกว่านี่คนนี้มีอาการของกระดูกคดด้วยนะ นะ เดี๋ยวแกก็จะมีวิธีรักษาท้ายคลิป เดี๋ยวให้ดูนะครับ แกก็ลอกให้ดูว่าเนี่ย เนี่ย กระดูกสันหลังคดน่าจะเคยแบกของหนักมาก่อน แกก็เคาะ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 นะครับ ให้เส้นเนี่ยมันคลาย นะ อาตมาเองเมื่อก่อนยืดหลังไม่ได้นะ นะ ก็ตอนนี้ก็ยืดได้เหมือนกัน ยืดได้ดีขึ้น อันนี้ที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือผู้ป่วยนะครับ ก็มาหลังอาตมา อาตมาก็รักษาไปแล้ว <laughs> รอบหนึ่งเคาะไปแล้วนะครับ ก็ บางคนก็สงสัยก็เน้นย้ำว่าทำไมต้องใช้ค้อน ทำไมไม่ใช้มือ ใช้มือกดอ่ะ คนไข้จะเจ็บนะครับ แกทำมาแล้ว สามสิบ ปีก็คิดค้นดูว่าวิธีไหนคนไข้เจ็บน้อยที่สุด อักเสบน้อยที่สุด ก็เป็นค้อนยางนะครับ บางคน ชอบแบบกด ถ้าแบบกดบางคนนะทนไม่ไหวนะ มันต้องกดแรง เนี่ยครับ แกก็บอกว่าตรงเนี้ยมันคดอยู่นะ เนี่ย แกก็คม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 คันคันคลำคลำ อ่า คนคนคลำคลำ นะครับ แล้วก็แกก็เรียกอาตมามาช่วยหน่อยมาคำดูเป็นยังไง อ๋อ คดนะ มันคดตรงนี้มันคดนะ มันคด นะครับ หมอนกระดูกกดทับเส้นประสาท นะ ก็ เป็นแล้วมันเจ็บทรมาน มันเจ็บมาจากด้านหลัง แล้วมันค่อยๆลงสะโพก แล้วก็ลงปลายเท้า ปลายมือปลายเท้า ลงปลายเท้า อ่า นะครับ เนี่ยก็แกก็ให้จับดู นะ ให้ ให้อาตมาลองจับดูว่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เออคือจะได้รู้ <laughs> ได้รู้ นะ เสร็จแล้วก็แกก็เนี่ยครับมัดเชือกแล้วก็จะจัดกระดูกด้านหลังนะครับ ด้วยการดึงนะครับ เป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ จับแล้วก็ดึงนะครับ จับแล้วก็ดึง นะครับ ในการจัดกระดูกนะครับ ก็ของหมอใหญ่ วันนี้ก็พามาให้ชมกัน ถามว่าเจ็บไหมอาตมาลองแล้วนะ โคตรจะเจ็บแต่เพื่อสุขภาพที่ดีให้หายจากอาการเจ็บป่วยนะครับ ตอนนี้อาตมาก็คู้หลังได้แล้วนะครับ แต่ที่เห็นนี่คือโยมอีกคนหนึ่งที่เขามารักษานะแกก็กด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 อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กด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 อีกรอบหนึ่งนะครับ จัดด้านหลังจัดระบบระเบียบของกระดูก ก็เอามาให้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ